ได้ผลอย่างน่าทึ่งกับแปดสรรพคุณที่น่าตกใจจากน้ำผึ้งที่ช่วยให้คุณสวยได้ สวัสดีครับ น้ำผึ้งนั้นถือได้ว่าเป็นวัตถุดิบที่ในปัจจุบันสามารถหาซื้อได้ทั่วไป และยังมีประโยชน์มากในการช่วยดูแลผิวพรรณและความสวยความงามอย่างแท้จริง แต่ถ้าหากใครต้องการใช้น้ำผึ้งในการบำรุงผิวแล้วแล้วก็คุณต้องรู้จักคุณประโยชน์เหล่านี้ครับ แปด อย่างที่คุณจะได้จากน้ำผึ้ง รับรองได้เลยว่าจะทำให้คุณร้องว้าว และอยากรีบไปหาน้ำผึ้งมาใช้อย่างรวดเร็วอย่างแน่นอน หนึ่ง ครับ นั่นก็คือการทำให้ผิวของคุณนั้นเนียนนุ่ม สูตรน้ำผึ้งสูตรนี้เพียงแค่คุณเอาน้ำผึ้งมาชโลมบนร่างกายของคุณ หรือใบหน้าของคุณ ทิ้งเอาไว้ประมาณสักห้านาทีและล้างออก ทำแบบนี้เป็นประจำครับ มันจะสามารถทำให้ผิวพรรณของคุณนั้นเนียนนุ่มและชุ่มชื่นมากยิ่งขึ้น สอง สามารถใช้กำจัดปัญหาเรื่องสิวและผิวอักเสบได้ครับ ถ้าหากคุณมีปัญหาเรื่องผิวอักเสบบนใบหน้าหรือบริเวณแผ่นหลังแล้วแล้วก็เพียงแค่คุณใช้น้ำผึ้งทาเอาไว้ประมาณ สิบ นาที แล้วล้างออกเป็นประจำ น้ำผึ้งนั้นมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่สูงครับ และยังมีสารต่อต้านแบคทีเรียอีกด้วยตามธรรมชาติ ซึ่งสามารถช่วยจัดการปัญหาเหล่านี้ได้อย่างดีเลยทีเดียว สาม ช่วยปรับสมดุลของผิวหน้าและผิวกายให้กระจ่างใสมากยิ่งขึ้น ถ้าหากคุณต้องการความกระจ่างใสแบบธรรมชาติ และก็ช่วยทำให้ผิวของคุณแข็งแรงไปพร้อมๆกัน แล้วล่ะก็เราขอแนะนำน้ำผึ้งเลยครับ น้ำผึ้งนั้นสามารถตอบโจทย์ได้ เพียงแค่คุณทำความสะอาดผิวหน้าและผิวกายของคุณด้วยน้ำผึ้งเป็นประจำผสมกับน้ำอุ่น เพียงเท่านี้ก็สามารถช่วยทำให้ผิวคุณกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นแล้วครับ สี่ ครับ สครับหน้าใสด้วยน้ำผึ้ง วิธีการก็ไม่ยากครับ เพียงแค่คุณใช้น้ำผึ้งมาทาบริเวณผิวหน้า แล้วก็สครับแบบเบาๆแบบอ่อนโยน แล้วก็ใช้ผ้าขนหนูนุ่มๆชุบกับน้ำอุ่น แล้วซับออกเป็นประจำ เพียงเท่านี้จะสามารถช่วยกำจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว ความหมองคล้ำออกจากผิวหน้าได้แบบสบายๆแล้วครับ ห้า ช่วยเก็บล็อกความชื้นและความชุ่มชื้นไว้ในบริเวณของผิวที่คุณใช้ ประโยชน์ที่แฝงเอาไว้จากน้ำผึ้งอีกหนึ่งอย่างที่น่าตื่นเต้นนั่นก็คือช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นเอาไว้ครับ ถ้าหากคุณต้องการเก็บกักความชุ่มชื้นหลังจากอาบน้ำ ขอแนะนำให้คุณใช้น้ำผึ้งชโลมแล้วก็เช็ดตัวซับให้แห้ง และก็ล้างตัวซ้ำอีกครั้งนะครับ มันจะช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นได้อย่างดีเลยทีเดียว หก ครับ มีส่วนช่วยลดเลือนริ้วรอยของวัย วิธีการก็ง่ายครับ เพียงแค่คุณใช้น้ำผึ้งมาทาบริเวณที่มีริ้วรอยก่อนวัย หรือปัญหาเรื่องริ้วรอยแผลเป็น ทิ้งเอาไว้สักครู่จนแห้งแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาด ทำแบบนี้ต่อเนื่องกันครับ ผิวของคุณจะกระจ่างใสขึ้นมากเลยทีเดียว เจ็ด ครับ มีส่วนช่วยที่ยอดเยี่ยมในการช่วยควบคุมความมันบริเวณผิวหน้าและผิวกาย ถ้าหากคุณยังเป็นอีกคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องนี้อยู่แล้วแล้วก็ขอแนะนำน้ำผึ้งเลยนะครับ เพียงแค่คุณมาร์กหน้ามาร์กผิวกายเป็นประจำ มันก็จะสามารถช่วยควบคุมความมันได้อย่างยอดเยี่ยมครับ แปด ใช้กระชับรูขุมขน เทคนิคการกระชับรูขุมขนนั้นก็สามารถใช้ได้หลากหลายวิธีครับ โดยเฉพาะน้ำผึ้งก็ได้ผลดีเช่นเดียวกัน เพียงแค่คุณใช้น้ำผึ้งประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะมาทาบริเวณที่คุณต้องการทำให้รูขุมขนกระชับ แล้วก็ทิ้งเอาไว้จนกว่าจะแห้ง หลังจากนั้นให้ล้างออกด้วยน้ำอุ่น เพียงเท่านี้สิ่งสกปรกตกค้างบริเวณผิว และก็ปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้าง ก็จะค่อยๆกระชับลงครับ เมื่อทำต่อเนื่องกันเป็นประจำ เห็นไหมครับว่าน้ำผึ้งนั้น ถ้าหากคุณใช้ดีๆ มันก็มีประโยชน์มากเลยทีเดียว ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมาก และก็พบกันใหม่ครับในวิดีโอคลิปต่อไป
ผู้สนับสนุนรายการ
ไงครับทุกคน เปิดตัวความอร่อยกับขนมทาโกยากิ by ณเดชน์
เสิร์ฟความอร่อยแบบยั่วๆจ้า เมนูและไส้ทาโกยากิครับ สนใจความอร่อยเพื่อจัดจำหน่ายหรือออกงาน สามารถโทรติดต่อหรือแอดไลน์ได้เลยนะครับ